สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ ไปค่ะ เราไปฟังกันเลยนะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับชาวราศีกุมเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่เพื่อดูเรื่องราวชีวิตของชาวราศีกุมภ์ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ประจำเดือนเมษายน 2566 กันค่ะ ว่าชีวิตช่วงเนี้ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วมีอะไรที่ชาวราศีกุมต้องระวังยังไงนะคะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเลยนะคะ ที่มีให้กันมาตลอดจนถึงณตอนนี้ และอาจารย์ก็คาดหวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็น guideline เป็นแนวทางให้กับชาวราศีกุมได้ในการใช้ชีวิต หรือเป็นการตั้งรับกับปัญหา เพราะการอ่านไพ่นี้เนี่ยเป็นการอ่านไพ่แบบมุมกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงเป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งไม่เหมือนกับการเปิดไพ่แบบมาปรึกษากับอาจารย์ส่วนตัวนะคะ จึงอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ตรงจุดทุกคนไป หรือว่าถูกใจได้ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะจ๊ะ เรามาดูในด้านของการงานกันก่อนนะคะสำหรับกลุ่มคนที่เป็นพนักงานบริษัททั่วไป หรือว่ามีรายได้ประจำชีวิตการทำงานดีค่ะ ได้อยู่ได้ทำงานที่ชอบ ไม่เครียดไม่มีความกดดันให้กับการทำงาน สถานการณ์การทำงานเนี่ยจะมีงานเข้ามาให้ได้ทำตลอดเลยค่ะช่วงนี้แต่ก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างลงตัวจ้า การเจรจาการติดต่อการดีลงานต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะสายงานที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางก็จะได้เงินเดือนดีค่ะช่วงนี้และหากใครที่มองหางานอยู่นะ ก็มีโอกาสจะได้งานในช่วงนี้ มาจากความสามารถของตัวเองที่มีความชำนาญในสายนั้น ดังนั้นนะคะ ในช่วงนี้ก็จัดสรรตารางเวลาการทำงานให้ดีแล้วกันนะจ๊ะ ถ้าคนทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้จะรู้สึกว่าต้องดูแลจัดการหลายอย่างคนเดียว ทั้งการเจรจาการติดต่อรวมไปถึงภาระในเรื่องของลูกน้องที่ยังปล่อยไม่ได้ ต้องคอยมองคอยควบคุมคอยสอดส่องดูแลอยู่ตลอดสถานการณ์การทำธุรกิจเนี่ยดูเป็นช่วงที่อาจจะต้องจดจ่อกับการทำธุรกิจมาก แล้วก็การศึกษาการเรียนรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจอย่างจริงๆจังๆ ยอดขายยังไม่เป็นที่พอใจอย่างที่ต้องการนะคะ เป็นช่วงที่ต้องมีความมั่นใจ รู้จักนำเอาความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีมาบวกกับการพัฒนาการปรับปรุงธุรกิจด้วยการหาข้อมูลการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ มาปรับสรรให้ธุรกิจเนี่ยของเรามันมีความน่าสนใจมากขึ้น เป็นที่พึงพอใจลูกค้ามากขึ้น และอย่าหยุดที่จะคอยมองหาลู่ทางช่องทางหาที่ดีๆทำเลดีๆในการลงสินค้าหรือว่าเผยแพร่สินค้าให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะทำให้มียอดขายที่ดีขึ้นกว่าเดิมที่ผ่านมาได้ และธุรกิจก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีได้นะจ๊ะ ในด้านของการเงินนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกมีความกังวลกับการเงินในอนาคตอยู่ การเงินยังไม่มีความคล่องมือที่ดีนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่ยังต้องระวังนะคะ ว่าในเรื่องการเงินเนี่ยจะมีปัญหาเข้ามาให้ติดขัดได้ จากการใช้จ่ายเกินรายรับที่เข้ามา ดังนั้นช่วงนี้นะคะ จะใช้จ่ายอะไรเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังให้มากขึ้นหน่อยนะ ควบคุมดูแลการใช้จ่ายให้สมดุล พยายามนะคะ อย่าใช้จ่ายตามอารมณ์ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องมองไปที่ความจำเป็นให้มากกว่าความต้องการ และควรมีการวางแผนการเงินให้กับตัวเองด้วย ในช่วงนี้ก็จะไม่มีปัญหาการเงินให้ติดขัดนะคะ ในด้านของสุขภาพเนี่ยอาจารย์มองว่าโดยรวมเนี่ยสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดีนะ แต่ว่าให้ระวังค่ะในเรื่องของการหักโหมให้กับการทำงานจนไม่มีเวลามาใส่ใจตัวเองนั่นแหละ จะทำให้เจ็บป่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องจัดสรรเวลาให้ดีทำแต่พอดี แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ให้เวลาตัวเองได้ผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในด้านของความรักกันบ้างนะคะ เริ่มจากคนโสดกันก่อนนะคะ เป็นช่วงที่ยังคอยมองหาคนที่ถูกใจอยู่ ที่จะไม่ทำให้คุณเนี่ยต้องเจ็บปวดเหมือนรักที่เคยผ่านมา แต่ก็ดูจะยังไม่เจอคนที่ใช่หรือว่าคนที่ถูกใจนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีได้ในช่วงนี้ ความรักเป็นช่วงที่ยังต้องให้เวลากับตัวเองได้ทำความเข้าใจ ว่าต้องมีความรักที่ยืดหยุ่น ให้เป็นไปอย่างผ่อนคลาย ก็จะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจหรือว่าความรักที่ดีเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ ส่วนคนมีคู่หรือว่ามีคนคบหาดูใจอยู่ เป็นช่วงที่ต้องระวังว่ามีโอกาสที่จะเกิดปัญหาทางความรักเข้ามา ให้ต้องผิดใจกันต้องห่างกันหรือแยกกันหนักสุดเนี่ยก็ทางใครทางมันเลยนะจ๊ะ สาเหตุเนี่ยมาจากไม่ได้ให้ความใส่ใจที่จะหันมาสนใจกันละกัน ต่างคนเหมือนต่างก็ให้ความสำคัญแต่กับเรื่องที่ตัวเองทำอยู่ หรือว่าให้ความสำคัญกับความต้องการ หรือความสำคัญทางด้านอารมณ์ของตัวเองมากกว่าที่จะมองเห็นถึงความรักของกันและกันหรือว่าคนรักนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมจะต้องดูแลเอาใจใส่ความรักอยู่เสมอ หันมาสนใจคนรักให้มากขึ้น หากมีปัญหาความรักนะคะ การเลือกที่จะไม่ปล่อยปละไม่สนใจ แล้วรอจังหวะที่ต่างคนต่างก็อารมณ์ดีขึ้นด้วยกันทั้งคู่ เพื่อเข้าไปพูดคุยเพื่อปรับจูนความเข้าใจกัน พูดคุยให้เหมือนปรับทุกข์กันนะคะ อย่าพยายามกดดันกันและกัน หรือว่าพยายามมองหาว่าใครผิดใครถูก ลดอัตราและทิฐิของตัวเองให้น้อยลงแล้วให้ความสำคัญกับคนรักให้มากขึ้น ก็จะเป็นการแก้ไขที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความรักมีโอกาสกลับมาดีเหมือนเดิมได้นะคะ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ